หาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นต้นไทรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผมว่าจะมาปั้นเป็นบอนไซ ต้นไทรเกาะหินพี่น้อง นี่ ก้อนหินผมก็ทั้งก้อนหินก้อนอิฐพี่น้อง ก็เก็บคอลอคแลมาแถวน่ะพี่น้อง นี่ ก็บ่ทันได้ล้างน้ำเลยพี่น้องเด้อ ก็สิเปื้อนๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง สามก้อน ผมได้ลองสองก้อนนี้บ่ได้ฟอร์มพี่น้อง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นก้อนนี้เข้าฟอร์มกว่าหมู่ เพราะว่ารากมีซ้ายขวาพี่น้องนะ มีซ้ายขวา รากช่วงกลางหักพี่น้อง ผมดึงหัก ผมเลยตัดออก เหลือแค่นี้ อันนี้ก็เป็นการทดลองและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้วันละนิดละหน่อยคือเก่าพี่น้อง นี่ ผมก็ได้เอากระดาษทิชชู่พี่น้องเด้อ กระดาษทิชชู่ นี่ กระดาษทิชชู่ใหม่ๆเลยพี่น้องเด้อ ใหม่ๆเลยพี่น้อง แต่ว่ามือผมบายดูแล้ว ก็เลยเปื้อนๆจักหน่อย ผมก็ได้เอาปอฟางหรือเชือกฟางรัด เพื่อจะให้รากเขายึดกับหินปูนเฮา หินปูน นี่หินปูน แล้วก็นี่ละ มีลวดพร้อม อันนี้ก็เป็นลวด น่าจะเป็นลวดผูกเหล็กพี่น้อง นี่ ต้องมีลวดกับเชือกฟางซอยพี่น้องเด้อ นี่ จั่งซี้ ได้ทรงตามที่เฮาต้องการของบอนไซของเฮา นี่ จั่งสิตั้งอยู่พี่น้อง แล้วก็ลาบ พยายามหาหินปูนหรือ อันนี้อิหยังล่ะ หินปูนหรือหินก็ได้พี่น้อง นี่ เฮาก็พยายามหา นี่ รูปทรงแบบนี้ตั้งง่ายพี่น้อง นี่ นี่ หรือถ้าเฮาหาบ่ได้แบบนี้ก็ได้คือกันพี่น้อง ได้เบิดแหละพี่น้อง เฮาไปจินตนาการตกแต่งเอาพี่น้อง นี่ ได้เบิด เฮาสิเคาะ เคาะให้ท่อกัน ดากท่อกันนี่ เพราะเครื่องมือผมบ่มีพี่น้อง ก็ตามมีตามเกิดเลยพี่น้อง นี่ จั่งซี้ก็ได้คือกันพี่น้อง ได้เบิดแหละพี่น้อง นี่ จินตนาการเอาพี่น้อง นี่ ได้เบิด แต่ว่าการที่ตั้งอยู่สิสะดวกพี่น้อง นี่ ก็สิสะดวก เพราะว่าตอนเฮามัด เฮามัดผู้เดียวพี่น้อง นี่ ถ้าเฮามัด มีคนซอยเฮาก็สิง่ายขึ้นพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เฮามัดผู้เดียว แต่งผู้เดียว เฮาก็ต้องพยายามหาหิน หาหินหรือปูน นี่ อันนี้น่าจะเป็นเศษปูน เศษปูน เศษปูนที่เหลือใช้นี่ก็มีประโยชน์พี่น้อง <coughs> ถ้าต้นนี้ติดรากหรือเกิดคือสิงามแฮงพี่น้องเพราะว่าจัดได้ตามฟอร์มที่ต้องการนี่กะประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ